หนึ่งแซวว่าเราไปฉีดสเต็มเซลล์มาแล้วพอกลับมาก็
ค่ะ
แล้วพอกลับมาเราก็มีอะไรกับติ๊งโน้ตแบบว่าเขาเขียนพาดพิงเลย
คือเอาอย่างนี้ต่อให้ไม่ได้ระบุชื่อนะคะแล้วก็ทางด้านตามกฎหมายแล้วเนี่ยอันนี้พี่ขอบอกสื่อมวลชนที่จะเขียนข่าวประเภทนี้ต่อไปจากนี้ไปถ้า
เออ
ประชาชนทั่วไปผู้อ่านสามารถอนุมานได้ว่าเป็นคนคนนั้นมากกว่า5คนขึ้นไปนะคะแล้วเขาเชื่อและเข้าใจว่ามากกว่า5คนขึ้นไปคุณโดนฟ้องฐานหมิ่นประมาทคุก5ปีนะคะ
อืม เออเรียกว่าพี่บุ
ดังนั้นต้องระวังนะต่อให้บอกว่าฉันไม่ได้เขียนชื่อแกซะหน่อยกันอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
ด้วยคุณสมบัติที่คุณเขียนนางงาม sixth sense นะคะไปฉีดสเต็มเซลล์มีแฟนเด็กให้เลยยะ
เออคือ
ก็ในวงการก็มีดิฉันบอกอยู่คนเดียวว่าดิฉันไม่ยอมฉีดไปดิฉันเป็นคนตรงอ่ะฉีดก็บอกว่าฉีดอะไรอย่างเงี้ยแต่ดิฉันไม่ฉีดถ้าคุณฟังแบบไม่มีอคติ
เออ อืม
ฟังแบบ ตั้งใจฟังดีๆที่ดิฉันเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าดิฉันไปฉีดเพื่อความแข็งแรงของร่างกายเหมือนวัคซีนฉีดเข้าสะโพก9เข็ม
เออ
มันไม่ได้ฉีดเพื่อ น้องหนู
เออ
<laughs> ต้องเข้าใจไม่ได้เพื่อให้น้องหนูฟิตดิฉันไม่ได้ไปทำรีแพร์แต่บ้าเขียนกันได้อย่างนั้นได้ยังไง
พี่บุ๋มทราบข่าวอันนี้มาจากไหนหรือว่ามีใครส่งมาให้ดู
แฟนคลับส่งมาให้ดูตอนแรกก็ไม่สนใจหรอกเพราะพี่ก็เองโดนข่าวแรงๆอยู่เยอะพี่เองไม่เคยสังเกตพี่ไม่เคยตึ้งกลับเลยนะ
เออ เออ อืม
แต่พี่ว่าครั้งนี้มันเกินไปหนึ่งคือไม่แน่จริงไม่เขียนชื่อ
เออ
สองคุณสมบัติมันใช่อ่ะแล้วจะอะไรนักหนากับฉันสามคุณเขียนอย่างกันนิยายนวลนางอ่ะมากกว่าจะเป็นนิยายที่เยาวชนอ่านได้อ่ะดังนั้นถ้าจะเขียนกันขนาดนี้เนี่ยคุณเปลี่ยนประเภทหนังสือกันดีกว่าไหมอ่ะใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะเขียนข่าวกันแบบ
เออ เออ
เรื่องเพศเรื่องเซ็กเรื่องอะไรขนาดนี้พี่ว่ามันไม่เหมาะกับเยาวชนอ่านนะพี่แค่เกรงเรื่องความเหมาะสมมันไม่เหมาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีอะไรพี่เป็นคนจริงใจพี่จริงใจกับสื่อเสมอนะพี่แค่รู้สึกเจ็บ
อืม เรียกว่าค่อนข้างปีเลยใช่ไหมครับพอเราเห็นข่าว
มันปี๊ดแบบ อยากตักเตือนมากกว่าพี่ว่าพี่อยู่ตรงนี้มานานแล้วพี่ก็ทำงานกับสื่อมวลชนมานานแล้วจำได้หมดว่าสื่อใดมาจากสื่อไหน
เออ <laughs> เออ
ดังนั้นพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่พี่ว่าพี่จริงใจกับสื่อนะว่า
อืม
จะถามพี่นานแค่ไหนจนพี่ยืนเป็นคนสุดท้ายของงานทุกๆงานพี่ก็ยินดีทุกครั้ง แต่การมาทำกับพี่อย่างนี้พี่รู้สึกมันไม่แฟร์
จะฟ้องไหมคะ
ทางเขา เออ
ฟ้องไม่ค่ะ
ทางเขาได้
ไม่แต่พี่โพสต์อินสตาแกรมโพสต์ขึ้นอินสตาแกรมและเข้าใน
โทรไปด่าไหม
IG จนกระทั่งประชาชนด่าเอง
ด่าว่า
อ๋อ
ฉันจะไม่ซื้อหนังสือนี้อีกแล้วคือพี่จบไง
เออ
อันนี้พี่ว่าอันนี้เป็นให้สังคมตัดสินคุณบ้างอ่ะคือไม่ใช่ว่าคุณจะทำกับดาราอย่างเดียวพี่ไม่ใช่เป็นดาราที่ถือองค์หรืออะไรเลยพี่
อืม
ทำงานรับใช้ทุกคนได้เสมอ
ทางเขา
ทางเขาไม่มีอะไรเขาก็เงียบเหมือนเดิมไปแหละเพราะที่
โทรมาขอโทษไหมคะ
ไม่มีล็อกก้าเหรอ
เออ
ก็เขามาขอโทษเขาก็รู้ว่า
เออ
เขาเขียนถึงพี่ไงแต่พี่เขาเขียนไปเลยถ้าไม่ใช่พี่ก็บอกมาเดี๋ยวว่าใคร
อืม อ๋อเราต้องการข้อเท็จจริง
เราต้องการเขามันแรงไปไง
อืม
มันดูแบบอะไรนะร้องเสียงโหยหวนมันมาหอนขึ้นอยู่ข้างเตียงเหรอเขียนกันขนาดนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
ควรเออ เออ
มันดูเป็นเรท X คุณไปทำหนัง X ดีกว่ามั้งถ้าเก่งขนาดนี้เนาะ
ติ้ง
นี่น้องเขาก็บอกให้ใจเย็นๆแต่เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้เขาเข้าใจอะค่ะแล้วเขาเองก็โดนพาดพิงด้วยแต่ผู้ชายมันเสียหายน้อยกว่าผู้หญิงไง
อืม เออเหมือนว่าข่าวมันดูแบบไปในแง่ลบที่แบบว่ามันเกินจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วว่าเพื่อพิสูจน์ความฟิตความปังโอเคเรื่องฟิตเรื่องความแข็งแรงถ้าคุณทำงานหนักแล้วออกกำลังกายคุณฟิตอยู่แล้วค่ะ
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่อคติกับบุ๋มคุณจะเข้าใจว่าบุ๋มไม่ได้ไปฉีดต้องหนูนะคะ
เออ
แต่พี่ไปฉีดความแข็งแรงของร่างกายซึ่งพี่เชื่อว่าพี่แข็งแรงมากคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เอาต้องพิสูจน์ในเรื่องเพศแต่พี่ทำเพื่อทำงานเลี้ยงลูกค่ะพี่ประกาศนะตรงนี้
อืม พี่บุ๋มครับเสร็จเซลล์ไหมครับที่คนมองว่าเราไปฉีดมาอยู่ดีก็เป็นเรื่องอย่างนี้
ไม่ค่ะพี่ยังยินดีที่จะให้สัมภาษณ์อยู่เสมอ
เออ
พี่ยังยินดีที่ให้สัมภาษณ์แล้วแถลงข้อเท็จจริงอยู่เสมอแต่อย่ามาเขียนแบบอย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบ
เออ
อย่างเงี้ยมันแบบเหมือนกับเอามีดแทงข้างหลังแล้ววิ่งหนีอ่ะ
อืม ทางคุณพ่อคุณแม่เราว่าไง
ไม่ให้รู้ค่ะ
อ๋อก็ยังไม่ทราบเรื่องใช่ไหมครับ
คือท่านเห็นพี่โดนมาเยอะจนพี่พยายามจะไม่อะไรมากกว่าเพราะแม่พี่เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟเรื่องนี้อย่างนี้มากเขาแคร์กับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยว่าคนรอบข้างจะมองพี่ยังไงจะใครจะทำร้ายบุ๋มไหมแล้วบุ๋มเองจะไปทำให้คนอื่นเกลียดบุ๋มเขาไม่อยากให้ประชาชนเกลียดบุ๋มอ่ะ
เออ อืม อืม ข่าวนี้กระทบงานไหมครับพี่
กระทบงานไม่หรอกค่ะเพราะเขารู้จักนิสัยพี่ดีแล้วก็เรื่องของการทำงานพี่โดนข่าวมาเยอะ
เออ
ข่าวเนี้ยเบาๆ
อืม เออ
ไม่ได้เขียนชื่อด้วยแต่มันก็คนรู้อยู่แล้วล่ะแล้วก็พี่ก็ใช้กระแสใน IG กับ Facebook ไปดูได้ค่ะบุ๋มปนัดดา
ครับ
BOOMPANA D dog 2ตัวแล้วก็ A ในนั้นมีอันนึงที่เกี่ยวกับข่าวนี้
อืม
ไปฟังเสียงประชาชนดีกว่าค่ะว่าเขาเขียนยังไง
เขาคิดยังไง
เขาพูดอะไรกันบ้างอันนั้นอ่ะมันจะเป็นเสียงที่บอกแทนบุ๋มได้ดีที่สุด
อืมแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเขายังไม่จบเราจะมีการโทรเคลียร์หรืออะไรยังไงไหมครับพี่บุ๋ม
คงไม่มั้งคะพี่ก็ใช้โพสต์เงี้ยสู้กันทางสื่อคุณมีสื่อเราก็มีสื่อ
อ๋อ
คุณมี
ฟ้องกันได้เลยไหมครับ
ถ้าหนักกว่านี้ก็อาจจะใช่คือพี่ต้องดูกรณีค่ะถ้าอย่างตอนนั้นเล่นถึงพ่อถึงแม่อย่างเงี้ยโอเคอันนั้นพี่โอ้โหพี่บล็อกเต็มที่อยู่แล้วใช่พี่บล็อกเต็มที่อยู่แล้วอย่างเช่นเป็นภาพตัดต่อ
อ๋อ ปี เออ
อันนั้นพี่ฟ้องอยู่แล้วค่ะเพื่อเป็นการบล็อกว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะถ้าเป็นลูกหลานคุณมันก็ไม่เหมาะนะคะแต่อันนี้เป็นแค่เขียนแบบ
อืม อืม
คุณสนุกอ่ะคุณมันมือไปหน่อยอ่ะรู้ว่าคุณมันมือไปหน่อยแต่ก็น่าจะปรามกันได้น่าจะคุยกันได้ค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมหรือว่าอยากพี่บุ๋มต้องการอยากให้เขาขอโทษลงขอโทษอะไรอย่างนี้ไหม
ถ้ามีเวลาสัมภาษณ์บุ๋มจริงๆบุ๋มยินดีที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็ชี้แจงความเป็นจริงปรับความเข้าใจกันดีกว่าบุ๋มเชื่ออย่างนึงว่าสื่อมวลชนกับดาราเองยังไงก็ยังทำงานด้วยกันต่อไปน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะยังไงก็ทำงานกันต่อไปแต่อย่าเขียนลับหลังแล้วก็ไม่ถามสัมภาษณ์ความเป็นจริงกันอย่างน้องๆตรงนี้นะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็คงไม่มีความเป็นจริงเกิดขึ้นต่อสายตาของคุณผู้ชมมันไม่แฟร์สำหรับคุณผู้ชมค่ะแค่นั้นเองค่ะ
เออ